สวัสดีครับ เจมส์เฮมฮะบ่ครับ มีรถ ฮอนด้า ขายบ่ครับ สิให้พี่ใบขาวลงไปดูครับ อ้ายลงไปเด้อครับ อ้าย
พี่ใบข่าวฟังโปรโมชั่นดีๆเด้อ รถใหม่ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำ เงินช่วยดาวน์สูงสุด หนึ่งหมื่น หรือจะเลือกเป็น แอร์ ทีวี เครื่องซักผ้า สอบใบขับขี่ฟรี หรือจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ปี
JKH เดลิเวอรี่ พร้อมส่งทำสัญญาถึงบ้านลูกค้า และบริการส่งรถทั่วประเทศไทย หรือจะติดต่อสอบถามได้ที่ JKH ทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นที่ถนน สิบแปด เมตร หรือถนนเพชรเกษม มีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์
โอเค